สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้เนยสดเม็ดมะม่วงแครนเบอร์รี่กันค่ะ ส่วนผสมเตรียมง่ายๆนะคะ วันนี้เราเพิ่มในส่วนของนมถั่วเหลืองมาด้วยค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็ได้ประโยชน์จากถั่วเหลืองนะคะ ผสมนมถั่วเหลืองผง แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ผงฟู ร่อนเข้าด้วยกันพักไว้ค่ะ เนยสดเราก็เอามาไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สิบ นาทีนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้เนยคลายตัวค่ะ เวลาตีจะได้ง่ายนะคะ ตีให้เนยละลาย คลายตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเติมในส่วนของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตีเนยกับน้ำตาลไอซิ่งให้ขึ้นฟูนะคะ สีของเนยจะอ่อนลงค่ะ ส่วนเม็ดมะม่วงของเราเรานำไปอบหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพื่อให้เขาสุกค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ใช้ช่วงเวลาที่เราวอร์มเตาไว้อยู่ก็ได้ค่ะ ใช้พายยางคนส่วนผสม เพื่อให้เข้ากันก่อนจะตีอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเนยและน้ำตาลละลายขึ้นฟูดีแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของแป้งที่เราร่อนไว้ค่ะ ค่อยๆแบ่งใส่ทีละนิดนะคะ ตีแค่พอให้แป้งเข้ากับเนย แล้วเราก็จะใช้พายยางตะล่อมคนให้แป้งเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็เติมเม็ดมะม่วงและแครนเบอร์รี่ของเราค่ะ ลงไปผสมให้เข้ากันนะคะ ตักคุกกี้ของเราด้วยที่ตักไอศครีมแบบนี้นะคะ บนกระดาษรองอบค่ะ นำคุกกี้เข้าอบครั้งแรก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาไฟบนล่าง สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นมาพักวางบนตะแกรงให้คุกกี้คลายร้อน แล้วก็อบอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้คุกกี้ของเรากรอบนะคะ เท่านี้คุกกี้ของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ ลองทำทานกันนะคะ